ค่ะ ซื้อชอบเฉย ๆ ก็ซื้อ
อืมเขามาขายให้
ค่ะชอบก็ซื้อ
เขามาขาย
ก็หยิบเลย
ครับเป็นเลขที่ไม่ได้ไม่ได้มีความตั้งใจไว้ว่าจะซื้อใช่ไหมครับหรือยังไง
ไม่ค่ะ
ก็คือหยิบเอาเลยอย่างเงี้ยครับ
หยิบเอาเลยค่ะ
อ๋อแล้วหยิบเอากี่ใบครับในวันนั้น
วันนั้น อันนี้มันมี ไม่แน่ใจว่ากี่ใบ
เยอะอยู่ใช่ไหมครับ
เยอะอยู่ค่ะ ประมาณ รวมแล้วซื้อหลายวัน
อืม
ยี่สิบ ก็ทำมาหากินไปเรื่อย ๆ ค่ะ
ครับเป็นอาชีพอะไรครับ
ค้าขายค่ะ
อืมขายอะไรครับผม
ขาย แม่ขายขนมหวานตอนเช้าไปขายช่วยแม่ แล้วก็หนูก็ขายยำ
อืม ครับ
ขายพวกยำ พวกขนมหวาน ยำตามตลาดนัดค่ะ
ครับแล้วลำบากมากไหมครับก่อนที่จะถูกหวยนะครับอาชีพเป็นปกติไหมฮะ
ก็ปกติ ก็ลำบาก แต่ก็ไม่ถือว่าลำบากมากค่ะ ก็เหมือนเดิม ค่ะ
ชีวิตเหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิม
<chuckles> ดีใจใช้ชีวิตเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อก็ดีดีใจแค่วันถูกเนี้ย
ก็ ดีใจ ก็ดีใจทุกวันแหละ พี่ <chuckles> มันก็ดีใจ
อ่า ครับ
แต่ว่าก็ ดีใจมากกว่าเดิมที่ วันข้างหน้าเรามันก็น่าจะสบายกว่าเดิม
อืม
ใช้หนี้อย่างที่เคยบอก
ครับจะแบ่งเงินเป็นกี่ส่วนอะไรยังไงครับ
ใช้หนี้ ก็แบ่งไว้ให้ลูก แล้วก็เป็นทุน ทุนไว้ให้ลูก แล้วก็ทุน จะทำธุรกิจค้าขายต่อไปอะค่ะ
อืม
เปิดธุรกิจขยายไป
ครับธุรกิจที่เรามองไว้คือธุรกิจอะไรครับ
ก็น่าจะค้าขายเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะขายเป็นพวกอะไร น่าจะขายพวกขนมเหมือนเดิมแบบนี้
อืม ครับก็ยังคงจะไปขายที่ตลาดหรือว่า
ก็จะขายที่ตลาด แล้วก็จะขายที่บ้าน หาทำเลอยู่ค่ะ
ครับก็คืออาชีพที่เราชอบก็คือเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับหรือยังไง
ชอบค้าขายค่ะ <chuckles>
อื มอ่า
ก็ต้องลุ้นไปเรื่อย ๆ ค่ะ ซื้อ ลองซื้อวัด มันอยู่กับดวงค่ะ ไม่ต้องซื้อเยอะ
อืม
เยอะก็ได้
อืม
ดวงเราจะถูกมันก็ถูก
อืมมันก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วอาชีพก็คือปัจจุบันนี้ยังทำอะไรอยู่ครับปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้ก็ค้าขายเลี้ยงลูก อืม
ค้าขายเลี้ยงลูกเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ